สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้นะคะจะมา ทำคลิปรีวิวนะคะ กระเป๋า คล้องแขนนะคะของคนเนาะ ตัวนี้นะคะเพิ่ง ได้รับมาใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะจะทำเป็นสาย ที่เราใช้ หิ้ว หรือจะทำเป็นคล้องแขนก็ได้นะคะ ถ้าคล้องแขนแล้วก็ล็อกตรงนี้เนาะ แต่ถ้าเราจะหิ้ว ก็ ล็อกตรงนี้ อันนี้ที่พี่อ้อยสั่งมาเพราะว่า <laughs> เห็นหนังอย่าง อันนี้ที่พี่อ้อยสั่งมาเพราะว่า เราจะได้ใส่โทรศัพท์ได้นะคะ ลูกเก่า ลูกนั้น อุ้ย โทษนะคะ ลูกนั้นใส่โทรศัพท์ไม่ได้เนาะ อันนี้จะเล็กแล้วก็บาง ใช่ไหมคะ ใส่โทรศัพท์ไม่ได้ ยาวไป <laughs> ยาวเกิน อันนี้ แน่นหน่อยแต่ก็ใส่ได้นะคะ จะพอดีเลยเนาะ ใส่โทรศัพท์ได้2เครื่อง แล้วก็ใส่สตางค์ ใส่สตางค์ได้นะคะ ใส่บัตรได้ข้างใน กว้างอยู่นะคะ หิ้วแบบนี้ได้เลยนะ เห็น <laughs> ยาพี่อ้อย ก็ได้ลองใช้แล้วค่ะ ก็โอเคอยู่ นะคะ ถ้าเราใส่เนาะ ส่วนใหญ่พี่อ้อยก็จะเอาคล้องไว้ที่แขนเลยนะคะ ใส่หูแบบนี้ แล้วก็คล้องไว้ที่แขน ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะใช้แบบเวลาไปตลาดเนาะ ใส่สตางค์ใส่อะไรแบบนี้นะคะ แต่ใส่โทรศัพท์ไม่ได้เนาะ ก็ครั้งแรกคิดว่าใส่โทรศัพท์ได้นะที่สั่งมาแล้วปรากฏว่าใส่ไม่ได้ ก็เลยต้องสั่งอีกลูกหนึ่ง ลูกนี้โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ พี่อ้อยแชร์คลิป แชร์ภาพนะคะ แชร์เพจของน้องที่ขายกระเป๋าตัวนี้นะคะ ไว้ที่ Facebook พี่อ้อยนะคะ เข้าไปดูได้ที่อ้อยรัตนานะคะ แล้วก็น้องเขาจะมีไลฟ์สดด้วยนะคะ ถ้าไลฟ์สดวันไหนพี่อ้อยจะแชร์มาที่หน้า หน้าเฟซของพี่อ้อยเนาะเข้าไปดูในนั้นนะคะ แต่เข้าไปเวลาน้องเขาไลฟ์สดนะคะ น้องเขาจะมีโปรโมชั่นนะคะ จะมีลดแลกแจกแถมหลาย ๆ อย่างนะคะ เข้าไปดูกันได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ